ลากลากลาก อะเลอะเลอะเล อึดบ่ เจเด็ดเขียว
ลากกองฟางไปร้องเพลงปลุกใจตัวเองไปด้วยแบบนี้ละค่ะที่เป็นงานช้างนะคะของคุณเจเน็ตเขียวค่ะลงแรงเองทุกอย่างเลยนะคะพักงานบันเทิงกลับบ้านมาปรับหน้าดิน10ไร่ที่เคยแห้งแตกให้เหมาะกับการทำไร่นาสวนผสมค่ะวิธีการนะคะคือการลงปุ๋ยคอก 2,000 กิโลกรัมค่ะฟาง 65 มัดและลงหญ้าแฝกยึดพื้นดินอีกกว่า 15,000 ต้นเลยทีเดียวนะคะมีการขุดบ่อน้ำรอบไร่ด้วยจะได้ใช้น้ำทั้งปีค่ะนี่แหละค่ะคุณเจเน็ตเขียวบอกว่าที่นี่เรียกว่าไร่อีเจ้ยชื่อนะคะก็มาจากตัวละครในหนังแหยมยโสธรที่ตัวเองเนี่ยเล่นเป็นนางเอกครั้งแรกในชีวิตค่ะ ไร่นี้นะคะอยู่ที่อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาค่ะเสร็จเมื่อไหร่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตกินเองแล้วก็จำหน่ายซึ่งลูกทุ่งสายฮานะคะออกตัวว่าเป็นเกษตรกรมือใหม่ค่ะอยากรู้อะไรง่ายๆเลยถาม Google นะคะดู YouTube เอาโดยมีบ้านที่นนทบุรีไว้เพาะต้นกล้าตอนนี้นะคะผลลัพธ์หนึ่งที่ได้กลับมาคือรู้สึกแข็งแรงขึ้นค่ะเพราะแหมก็ต้องอย่างที่เห็นออกแรงก้มๆเงยๆกันแบบนี้นะคะ
ก็วิธีการเลี้ยงก็จะเอาไส้เดือนใส่ไว้ในกระบะแบบนี้ ไส้เดือนมันก็จะกิน ขี้วัวพร้อมทั้งอยู่ในขี้วัวไปด้วย แล้วก็ ก็จะขึ้น
ส่วนคนนี้ปกตินะคะจับไม้กลองค่ะแต่ว่าช่วงนี้ต้องมาจับดินบ่อยกว่านิดนึงนะคะคุณโป้งมือกลองวง Modern Dog นั่นเองค่ะกำลังทำฟาร์มเลี้ยงไส้เดือนนะคะเริ่มจากการเลี้ยงไว้ย่อยขยะในครัวเรือนแล้วก็มูลเนี่ยนะคะยังเป็นอาหารชั้นดีของพืชผักค่ะพอไส้เดือนขยายพันธุ์มีมูลเหลือใช้เยอะจึงขายซะเลยนะคะทำมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว 2562 ค่ะแต่พอตอนนี้ต้องอยู่บ้านเพราะโควิด-19 ก็เลยได้เปิดตัวนะคะในจุฬามาร์เก็ตเพลสค่ะแนะนำตัวเองเลยนะคะคุณโป้งแบบถ่อมตัวเลยว่าโป้งสถาปัตย์รุ่น 58 ค่ะตั้งวงดนตรีเล็กๆกับเพื่อนในจุฬาชื่อ Modern Dog ช่วงนี้งานหายหมดนะคะเลยหันมาทำฟาร์มเลี้ยงไส้เดือนปลูกผักชื่อคืนดินค่ะ ออเดอร์นี่เข้ามารัวๆเหมือนกันนะคะไม่ใช่ใครที่ไหนคนในวงการเพลงด้วยกันอย่างคุณกบ Big Ass ค่ะคนนี้เป็นนักแต่งเพลงเบื้องหลังของวง Body Slam ด้วยก็ผันตัวมาเป็นเกษตรกรเหมือนกันนะคะปลูกผักสวนครัวกินเองที่บ้านช่วงกักตัวนี่เองค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยเลี้ยงแค่เป็นกระบะเล็กๆอยู่แค่ 4-5 กระบะ ซึ่งมันโตเร็วมากผ่านไปปีกว่าเนี่ยมันก็ เกือบเกือบ100กระบะแล้วอ่ะ ทีนี้ผลผลิตมันก็เยอะมากมันก็เลยต้อง <laughs> หาทางระบาย แต่ว่าโชคดีที่ มันเอาไว้เก็บไว้ใช้เองได้เยอะไอ้มูลไส้เดือนเนี่ยมันก็คือ ว่าแล้วก็คือธาตุอาหารที่ดีสำหรับพืชกลับมาอยู่กับต้นไม้มันก็เลย อันนี้มันก็ไม่ต้องมีเป้าหมายอะไรก็ได้นะมันก็ ใช้เวลากับ สิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าตอนนี้มันก็มีความสุขได้อะถ้าปลูกผักแล้วมันได้กินมันก็ไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องซื้ออะไรมันก็ เป็นวิถีชีวิต อีกแบบหนึ่งที่ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเองอะ
มีคนบันเทิงอีกเยอะนะคะที่เผยวิถีเกษตรกรให้เราได้เห็นช่วงนี้ทั้งคุณปิ่นเกตมณีค่ะคนนี้ทำฟาร์มออร์แกนิกนะคะหรือจะเป็นนักร้องดังค่ะปามี่คนนี้ happy มากๆเลยกับการเก็บผลผลิตในสวนที่บ้านก็มีคลิปนะคะที่คุณปามี่นี่เก็บมะม่วงเองแต่บอกว่าไม่ได้เก็บเองจริงๆหรอกแม่บ้านเนี่ยจัดให้เพราะว่ากลัวผึ้งจะต่อยแต่ว่าปามี่เองก็มีการเก็บมังคุดหรือว่ายาย่าอุรัสยาค่ะเลือกพันไม้ฟอกอากาศเช่นไทรใบสักนะคะมอสเตอร่าเลี้ยงไว้ในบ้านเธอบอกว่ามีความสุขที่ได้เห็นน้องๆนะคะเติบโตด้วยความดูแลของตัวเองค่ะยังมีคุณตั๊กบงกชนะคะหันมาปลูกผักกินเองเพื่อลดต้นทุนการซื้ออาหารล่าสุดทดลองนะคะปลูกคะน้ายอดอ่อนค่ะเธอเขียนแคปชั่นไว้ว่าปลูกผักตามแฟชั่นไม่รอดแน่มีหลายอย่างนะคะที่เธอต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ